สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้ลุงคอนอยู่บ้านสวนเด้อครับเด้อ บ้านสวนริมคลอง ครับมื้อนี้มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินครับผมอาหารเที่ยง ต้มยำสมุนไพรครับผมต้มยำปลาช่อน เครื่องก็มีนี่ล่ะครับ กระเทียมโทนหอมแดงพริก กระชาย ตะไคร้ข่า แล้วก็ตามไปด้วยเห็ดครับแล้วก็หอม ต้นหอมนะครับผม ปลาช่อนครับมื้อนี้ปลาช่อนปลาค่อใหญ่ ต้มแซ่บๆริมคลองมื้อนี้ครับ มาครับพี่น้อง มาปรุงมาแต่งอาหารนำกันมื้อนี้ มาหั่นตะไคร้นำกัน ต้มปลาช่อนสมุนไพรครับมื้อนี้ต้มปลาค่อใหญ่สมุนไพร เด็ดๆเลยครับมื้อนี้ เฮ็ดแล้วก็มากินนำกันเด้อครับพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยู่ใกล้ มามากินนำกัน ตอนนี้ก็หั่นตะไคร้ก่อนครับผม ตามไปด้วยข่าครับผม ข่าอ่อนหั่นบางๆครับผมสมุนไพรทั้งนั้นเลยครับ ตามไปด้วยกระชายครับผมขาดบ่ได้ครับ สมุนไพรชั้นเยี่ยมเลยครับกระชายนี่ พริกสดบ่มีเลยครับมื้อนี้ อยู่บ้านสวนนี่มีพริกแห้ง บ่ได้ไปตลาดเอาพริกแห้งเนี่ยครับต้ม น้ำเดือดใส่กระเทียมโทนเข้าไปครับ ตามไปด้วยหอมแดง น้ำเดือด ใส่ปลาค่อใหญ่ลงไปครับผมปลาช่อนหั่น ท่อนบางๆครับ กดลงไปกดลงไป เริ่มหอมห่วยๆแล้วครับผมเริ่มหอมเตะจมูกแล้ว ใส่เห็ดเข้าไปครับผม บรรยากาศ บ้านสวนริมคลองครับ ใส่ใบมะกรูดเข้าไป เสร็จเรียบร้อยครับผม ง่ายๆ สไตล์ลุงคอนครับ มาครับพี่น้องมากินต้มบักข่อใหญ่นำกันแซ่บๆ ซดน้ำโกกๆเลยครับมื้อนี้ ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับผม